เติมเงิน Ragnarok Mobile แบบ UID ราคาดี สะดวกดี ปลอดภัยดี ต้อง Power Gacha พิเศษกว่านั้นเติมครบ 5,000 บาท รับ standee น่ารักน่ารักจากทางร้านได้เลย หรือใครที่สนใจเติมเกมอื่นๆ ก็สามารถสแกน QR Code หรือกดที่ลิงก์ใต้ description ของคลิปนี้ได้เลยนะครับผม สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะฮะ วันนี้ก็อยู่กับผมจุงโกะในเกม Ragnarok Mobile Eternal Love กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็แน่นอนครับว่าจะมาทำการอัปเดตกิจกรรมให้เพื่อนๆได้ฟังกันนั่นเองนะครับผมก็วันนี้เนี่ยมีกิจกรรมใหม่แล้วก็มีแพ็กเกจใหม่ด้วยนะครับผมอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับขอพูดถึงเรื่องกิจกรรมก่อนนะครับกิจกรรมนี้เนี่ยจะเป็นกิจกรรมของการฟาร์มนั่นเองนะครับเพื่อนๆที่ฟาร์มในช่วงเวลานี้เนี่ยคือจะมีโอกาสที่จะได้รับวัตถุดิบอาหารด้วยนะครับผมตามรูปที่ขึ้นตรงนี้เลยนะครับผมก็อันนี้เนี่ยลองไปฟาร์มกันดูนะครับช่วงนี้ใครที่จะทำมาหุงอาหารอะไรเงี้ยก็น่าจะได้เปรียบนะครับน่าจะดีนิดนึงนะครับเพราะว่าจะได้ของจะได้อะไรไปทำอาหารกันเลยนะครับอันนี้ก็ลองไปฟาร์มกันดูนะครับผมโอเคครับอ่ะ เรื่องที่2เป็นเรื่องของการเปิดแพ็กเกจนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราเข้ามาดูที่แพ็กเกจนะครับผมปุ๊บ นี่ครับ นี่ครับจะเห็นว่ามีกล่องใหม่เข้ามาด้วยนะครับผมนะครับก็คือการ์ด Lucky Bag นั่นเองนะครับผมตัวนี้เลยนะครับสีแดงนะฮะก็ มาดูกันครับว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมการ์ด Lucky Bag เนี่ยราคาอยู่ที่30 Big Cat Coin ต่อ 1 กล่องนะครับผมแล้วก็สามารถซื้อได้นะครับ ID ละ60 กล่องนั่นเองนะครับอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับว่าจะซื้อกี่กล่องนะฮะ ข้างในมีอะไรบ้างครับผมข้างในจะมี George's Card Album 1นะครับแล้วก็ No Land 40 ถึง 60 เลยนะ โอ้โคตรเยอะเหมือนกันนะเนี่ย40 ถึง 60 นี่ก็ เปิด10 กล่องนี่คือก็จะได้ No Land 400 เลยนะอุ้ยให้ No Land ค่อนข้างเยอะนะครับผมแล้วก็มีโอกาสดังต่อไปนี้นะครับมีโอกาส 75% ที่จะได้รับ Poker Card อัลบั้มนั่นเองนะครับก็เป็นการ์ดเขียวนะครับมีโอกาส 20% ที่จะได้เป็น Tarot Card อัลบั้มนะครับก็คือการ์ดสีฟ้านั่นเองนะครับผมแล้วก็มีโอกาส 5% ที่จะได้ Ancient Magic Card อัลบั้มก็คือเป็นสมุดที่สามารถปลดล็อกการ์ดได้ด้วยนั่นเองนะครับผมก็ โอ้โหน่าสนใจนะครับกล่องละ30นะวันนี้ผมก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆดูสัก5กล่องแล้วกันนะครับว่า5กล่องเนี่ยผมจะได้อะไรบ้างนะครับผมผมจะได้อะไรบ้างนะครับก็ต้องลองดูกันนะโอ้แต่โนแลนนี่ให้เยอะนะปกตินี่ขั้นต่ำนี่น่าจะ25แต่อันนี้ให้40ถือว่าน่าสนใจเหมือนกันนะครับโอเค5กล่องก็จะอยู่ที่150 Big Cat Coin นะครับเดี๋ยวผมลองซื้อไปดูเลยนะครับผม โอเค ผมกดซื้อเรียบร้อยแล้วครับ 5 กล่องนะครับ การ์ด Lucky Bag นะครับ มาลุ้นกันว่า จะได้อะไรบ้างนะครับผม นี่มาแล้วครับผม เดี๋ยวผมลองเปิดไปทีละกล่องเลยแล้วกันนะฮะ ฟึบ เนี่ยผมได้มาแล้ว อันนี้คือ เป็น Georgia's Card Album ที่เราจะได้อยู่แล้วนะครับผม อันนี้คือเราได้แน่ๆนะครับผม อ่ะ แล้วก็ได้โนแลน 40 ขั้นต่ำนะครับ แล้วก็โป๊กเกอร์การ์ดอัลบั้ม อันนี้คือแบบว่าเกลือสุดนะครับ แบบนี้คือเกลือสุดนะ คือมันได้แบบขั้นต่ำหมดเลยนะครับผม โอเค ไปต่อ แต่มันได้การ์ดทุกอันนะเนี่ย โอ้โห อันนี้ก็เกลือเหมือนกันครับผม โป๊กเกอร์อีกแล้วนะครับ แล้วก็โนแลนดีขึ้นมาหน่อยครับ จาก 40 เป็น 45 นั่นเองนะครับผม ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ ขอ Ancient ได้ไหม 5% นะครับ ผมขอดูหน่อย โอ้โห 45 เหมือนเดิมเลยว่ะ โอ้โห โป๊กเกอร์ด้วย อยากได้ไอ้ 5% นะครับผม จะได้ปลดล็อกการ์ดนะครับ เดี๋ยวลองดูครับ ฟุบ โอ้โห แม่ง เกลือเอาเรื่องนะ นี่คือเปิดมา 4 กล่องนี่โป๊กเกอร์ 4 เลยครับผม แล้วก็โนแลนนี่ไม่เคยเกิน 45 เลยนะครับผม อ่ะ กล่องสุดท้ายครับ ไป ปุ๊บ โอ้โห มันเกลือเหมือนกันว่ะ นะ ก็สรุปว่าได้โนแลนแบบ ค่อนข้างที่จะต่ำนะครับ คือ 45 หมดเลยก็ นะ เศร้าๆนิดนึงนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดตรงนี้ก่อนนะครับผมว่าได้อะไรบ้างครับ ปุ๊บ เป็น Relic Archer Card นะครับผม ไปต่อฮะ Orc Zombie Card ฮะ คือยังไงคุณก็ได้การ์ดแน่ ช่วงนี้การ์ดราคาถูกแน่ มูก้าการ์ดนะครับผม ไปต่อครับ ปุ๊บ กากอยการ์ดนะฮะ ปุ๊บ เวดอนการ์ดครับผม เอ้ย วาดอนนี่น่าจะราคาดีอยู่ป่ะ ล้านหนึ่งก็ใช้ได้อยู่นะครับ เป็นการ์ดขาวนะ แล้วก็ได้โป๊กเกอร์มา อันนี้ก็เหมือนกับเวลาเราลง Oracle นะครับผมก็จะ ได้โป๊กเกอร์อยู่แล้วนะครับผม ปุ๊บ โอ้โห ไวโรส ไปต่อ กากอยอีกแล้วครับผม ซ้ำไปหนึ่งที ปุ๊บ Dark Priest นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการเปิด กล่องใหม่นะครับผม ถามว่าคุ้มไหมก็น่าสนใจนะสำหรับใครที่กำลังมองหาการ์ดนะครับผม คือยังไงมันได้การ์ดแน่ๆครับ แล้วมันก็ได้โนแลน ใครที่อยากจะ เร่งเปิดการ์ดบอสเนี่ยก็สามารถที่จะเปย์ตรงนี้ได้นะครับผม แล้วก็มีโอกาสได้ลุ้นการ์ดแพงๆด้วย คือยังไงยังไงอะ 1แพ็คอะคือคุณได้การ์ดแน่ๆ2ใบ ถูกไหม เพราะว่ามันได้จากจอร์เจียส แล้วก็ได้จากตัว ลุ้นอีกอันหนึ่งก็คือมีโป๊กเกอร์ มีทาโร่ แล้วก็ Ancient นั่นเองนะครับ ถ้าได้ Ancient ก็จะโชคดีได้เอาไปปลดนะ ก็ถือว่าดีอยู่นะ ถือว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสได้การ์ด Oracle ด้วยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่ดวงของเพื่อนๆนั่นเองนะครับ ก็ลองไปเปย์กันดูได้นะครับผม โอเคฮะ ก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมในวันนี้นั่นเองนะครับผม จริงๆฮะมีอีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งนะครับสำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้เข้ามาเล่นนานแล้วนะครับผมก็ใครที่ไม่ได้ล็อกอินนานเนี่ยก็คือจะมีของรางวัลแจกตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็ลองไปบอกเพื่อนๆที่แบบเลิกเล่นไปนานแล้วดูนะครับผมเพราะว่ามันจะมีกลับมาแล้วเนี่ยมันจะมีของแจกให้นั่นเองนะครับผมก็ตามนี้เลยนะครับผมโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันมี3กิจกรรมนะครับก็คือเป็นกิจกรรม drop วัตถุดิบอาหารนั่นเองนะครับแล้วก็อันที่2ก็จะเป็นแพ็กเกจใหม่และอันที่3ก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับผู้เล่นที่ไม่ได้เล่นนานแล้วนะครับก็จะมีแจกของนั่นเองนะครับผมโอเคฮะถ้าเกิดใครเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดแจ้งเตือนนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จาก channel ของจุงโกะนั่นเองนะครับผมส่วนใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยใน live stream นะครับผมหรือว่าลง dungeon ไปด้วยกันนะครับก็อย่าลืมเข้ามากดติดตามนะครับผมใน Facebook Fanpage ของจุงโกะนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องลาไปเพียงเท่านี้ครับยังไงก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ